พี่น้องเห็นเนี่ยครับตอนนี้เราได้พัฒนาแล้วก็ ทำเกี่ยวกับเรื่องยาฆ่าหญ้าเพราะปัญหาเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ระบบบริการมันคือไม่เน้นเรื่องของยาฆ่าหญ้าเพราะว่ามันจะมีปัญหาคือโอเคหญ้าตายดีแต่ว่าพอสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยดินเราเสื่อม ดินเราโทรม พวกไส้เดือนกิ้งกือที่มันมีอยู่เนี่ยมันตายเกือบหมดเราจะทำยังไงอ่ะในในเมื่อในเมื่อเราเป็นคนอ่าทำลายทำลายสิ่งเหล่านี้แล้วเราก็จะร้องขอเรื่องผลผลิตไม่มีทางครับนั่นคือถ้าไม่มีไส้เดือนพี่น้องไม่ต้องขอว่าดินท่านจะอุดมสมบูรณ์ไม่มีทาง ดังนั้นเราจึงคิดค้นยาฆ่าหญ้าที่เป็นอินทรีย์ นะครับตอนนี้เราทำไปถึงขั้นหนึ่งแล้วแต่มันยังไม่พอใจ มันยังเป็นผลที่ยังไม่น่าพอใจมันต้องฉีดปุ๊บมันต้อง ตายถึงรากถึงโคนมันต้องตายเลยอะแล้วก็ดินดินไม่เสียอะไรเงี้ย
กำกำมะซนใช่ไหมอาจารย์คล้ายๆใช่ไหมฮะ
คล้ายๆก็คือเผาไหม้
แต่ว่าขอถามหนึ่งคือคือแถวบ้านคือเขาเขาฉีดกำมะซนนะฮะแต่ว่า แรกๆก็ไอ้หญ้าตายแต่ช่วงหลังคือไอ้ตรงข้อคือเพราะว่ามันจะแบบเออ
ถูกต้องถูกต้อง
มันจะแห้งแล้วก็มันถ้ามันโตอย่างเงี้ยมันหักหมดเลยครับ
ถูกต้องถูกต้องดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้อง อะไรดูมันทำไม ถามว่าเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดอย่างนี้ปุ๊บหนึ่งตอนนี้กำลังอ่ากำลังให้มัน วิจัยให้มันเป็นแบบดูดซึม ถ้าเป็นแบบเผาไหม้เนี่ยมันยังใช้เกี่ยวกับมันไม่ได้เพราะว่าเวลามันกระเด็นไปนิดเดียวเนี่ย มันจะมันจะกัดเลย พอกัดเป็นแผลนิดเดียวนะพี่วัดมันจะพอมันโตขึ้นมันจะ มันจะเริ่มรอบแล้วพอสักสามเดือนนี่ลมมานี่เต็มหัก นะครับแปลงนี้ไม่ไม่ใช้ยาใช้ใช้ใช้วนนะครับแต่นี้ถามว่าถ้าผมทำสักร้อยไร่พันไร่ผมไม่ตายหรอ ดังนั้นเราก็ใช้เรื่องของอ่าตอนนี้ช่วยได้เรื่องของยาคุม นะยาคุมหญ้า คือเราใช้ของซูมิสุย่าแล้วก็ ตอนนี้เราได้พัฒนาพี่น้องลองลองลองดูนะครับลองสังเกตตรงนี้นะครับตอนนี้เราเราเองนะครับเราวิพัฒนาการถึงขั้นแบบว่าเราสามารถทำให้มันเนี่ยมันโตเท่าไหร่ก็ได้ สังเกตไหมครับนี่คือข้อของของความโตใช่ไหมครับ พอเราฉีด power team เข้าไปนะครับมันจะขนาดนี้นะครับ นี่แค่สองอาทิตย์ครับพี่น้อง นั่นหมายความว่ามันมันจะช่วยเรื่องหญ้ามันจะคุมหญ้าได้เร็วมาก หลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ใช้ power effect เข้ามาช่วยข้อมันก็ถี่เหมือนเดิมเห็นไหมฮะ ชั่วโมงนี้เราเราสามารถทำยังไงก็ได้ละ ยิ่งทำระบบผู้จัดการมันมันยิ่งสนุก เพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราก็ตามยถาเราเลยนะเราก็สามารถสั่งมันได้นะ
อ๋อข้อสี่ข้อห่างนี้อยู่ที่เราสั่ง
สั่งได้ครับสั่งได้ ต้องการต้นต้องการสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องต้นอย่างพี่พงษ์พัฒน์ไม่ต้องมีปัญหาละจบละเพราะว่าปัญหาของท่านก็คือวิธีแก้ของเราเราเรารู้ว่าการทำงานมันต้องมีปัญหา ถ้าคนทำงานกลัวปัญหาไม่ไม่ไม่เกิดครับต้องผมชอบปัญหา นะยิ่งมีปัญหาเยอะเรายิ่งแก้เยอะเราก็มีความเชี่ยวชาญเยอะนะครับปัญหานี่ไม่ได้อยู่ในตำรานะปัญหานี่อยู่ข้างนอก นะเห็นไหมปัญหาเหงื่อออกแล้วลองดู อ่า